กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอาวาปะลุง กราบสบายดีเด้อ มื้อนี้หากะลุกแต่ ไข้เนาะพี่น้องหากะลุกแต่ป่วย ไข้ไปสี่ห้ามื้อบ่ได้ลงคลิป ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องอาวาปะลุงที่บ่ได้ลงคลิปเนาะบ่ได้อัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งว่าบ่าวกัปตันหายไปไสคือบ่ลงคลิป บ่สบายพี่น้องไข้ ไข้บ่สบายไปสี่ห้ามื้อ น้ำหนักก็ลดลง นอนนอนตลอดปวดหัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไข้ย้อนคิดฮอดไก่ไปยัก ไก่ตายพี่น้องไก่ตีตาย
ก็เราไก่เสีย
<laughs> ไก่ตีตายตัวไอ้ตัวซื้อมาแพงๆกันเด้ <laughs> เนื่องจากไก่ตีตายเจ้าของก็ไข้นำพี่น้อง ต้องใช้กินฮอดไก่
ยังเกะกินข้าวบ่ กินมาอีก
มาดำนา
มันงู
มาดำนาใส่ปะเฒ่าบอยมื้อนี้เซาไข้แต่มื้อวานนี่พู้นแหละหัก
ตัวหน้ามัน
ฟังเบิ่งอาการก่อนพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งอาการว่ามันหายดีหายขาดหรือยัง ก็หายก็ก็ว่าหายดีแหน่มื้อนี้สิมาดำนาช่วยปะเฒ่าบอยอีกมื้อนี้ ก็แดดเป็นตาสิวินหัวขนาดแดดแดดแรงขนาดพี่น้อง แดดแรงขนาด จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออาว่าปะลุง ที่บ่ได้ลงคลิปเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเป็นสี่ห้ามื้อเลยแหละบ่ได้ลงคลิป บ่ได้หายไปไสดอกพี่น้อง บ่าวกัปตันบ่สบายบ่าวกัปตันไข้ ก็เลยบ่ได้ลงคลิป เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ไอ้สาวจ่อยอยู่นี่ ไอ้บ่าวกัปตันไข้สี่ห้ามื้อก็บ่เข้าเมือยามเลยเมียแนวใดแนวนี้วะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องผู้สาวจ่อยเพิ่นมาดำนาให้พ่อเฒ่าบอย จอย
เออ สวัสดีพี่น้องน้ำนาเด้อ
ผัวไข้ไปยังคือบ่เข้าไปยามแหน่
บ่ว่างพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ใช้จ่ายบ่ว่าง
สาวจ่อยบ่ว่าง
แม่น
เป็นหยังจั่งบ่ว่าง
เอามึง เด้ ยากเวียก
นี
พี่เมื่อวาน่คืนนี่
เมียแนวนี้ก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเมียแนวนี้นะ
ใกล้เรียบร้อยจะสิเลิกกันแล้วแหละสิหาผู้ใหม่ซะ
เออ
อืม หาฝรั่งพี่น้อง
เมีย เมียแนวนี้ก็บ่ไหวเด้อแชตไปบอกว่าบ่สบาย
อืม
ก็บ่เข้ามายามกันแหน่
เขาสิใจแบบไข่เนาะเออฮักสิฮู้ได้แล้ว
เขียนมาบอกว่าบ่สบายเด้อว่าซั่น
ว่าหาคนอ่านเอา
<laughs>
อืม ว่าเธออ่าน
เขียนบอกว่าบ่สบายเด้อก็บ่ตอบบ่หยังเลย
เป้พุ่น
แถมโทรมาหาอีกห่วยโทรมาบ่าวกัปตันก็บ่รับสายอีกแล้ว
ไป
บ่มีอารมณ์สิรับสายเนาะพี่น้องปวดหัวก็ปวด
โอ้เสียมอยู่พู เสียมน่ะอยู่น้ำหมองอันเป้ลูก
ปวดหัวแฮงๆซะ นู้ผลเทียมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใครแต่มีสะใหญ่
ที่อยู่เคาะบ่
ฮะ
ที่อยู่เคาะ
มาข้อได้ใช้
อู้ตา
กินนั่นแหละคันมีเนาะ
ไปสตา
เปล่าไปใช้
หน้าตาโดดก
เออหน้าเผาตานี่
โอ้ยยังไงชวนกันขับป่าละบาน
เออ เออเออเดี๋ยวขับป้ามึงว่านะ
เออมองเทินไปเอานะ
เออกูโคตรสุดท้ายแล้วนะเอออะไร
เออเออ
แล้วก็มีตามที่
เมียน้อยเอ้ยชวนกันขับป่าแล้วนะฮะ
หาลูกแต่ไข่ส่วนกินมาข้อแหละ
เมียใหญ่เมียใหญ่ชวนกันชวนขับป่าแล้ว
หาเจ๊บ้านนอกก่อน คือมาปิดดีนะเจ๊
ไปพี่น้อง ย่านหนาแหละพี่น้อง ย่านหนาแหละ
ย่านนาแหล่ย่านนาแหล่ย่านนาดำพี่น้องเอ้ย
ย่านกับบ่ทนดอกพี่น้องเอ้ย ทนแดดดอกย่านก็ได้ ฮะ เจ สบายดีพี่น้อง เอาหน่อยย่านแต่หนาบ่ดำ
ไม่เท่าคอยเพิ่นอ้วนขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ใส่เสื้อใหญ่ ใส่เสื้อใหญ่แล้วคืออ้วน
ใส่ว่าดูดน้ำดำ
ฮะ
ใส่ว่าดูดน้ำดำ
ไม่สาย
อยู่หน้าเจ้าน่ะ
แล้ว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 
แล้วแหละ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แล้วเลยมาเข้างานตัวนี้ต่อ ดำหน้าพ้นเทียมพี่น้องเอ้ย
เมื่อวัน
ผู้ตัวดำแล้วนั่นก็แหงไปละ
เนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีเนาะ
ตอนหน้าพี่น้องเอ้ย ทั้งทั้งเหมือนทั้งมวลพี่น้อง ถ้าจำไม่เห็นหน้านะจะสบายเห็นพี่น้อง นั่นบอก
มื้อน่ะมื้อน่ะว่าเล่นไก่ชนะว่าสิไปเล่นแซ่กัน
พวก
ไปตีเฮาบ่ชนะ
เอ้ยแรงบนไปหน่อย
โว้ย สิชนะหยังเขาชนะยกสองปลายๆหนึ่ง
อืม แล้วแล้วตอนนี้เป็นเป็นน้ำบ่มี น้ำหน้าหยา
เออ ใครคิดฮอดไก่สาวจ่อยเอ้ย
อืม
<laughs>
กับไก่กับคนที่มันไปที่ไหนวะ
คิดฮอดไก่
นานเฮ้ยพันเฮ้ย คนกับไก่พัดกินฮอด ฮอดกับไก่วัฒน
ไข่คิดฮอดไก่พี่น้อง
โอ้ย คนหมดขี้ห่วงเนาะไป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 
ไก่ที่บ่าวกัปตันแพงหลาย มันมาตายปะ ซื้อมาก็โหแพงเติบพี่น้องเอ้ย ซื้อไก่มาก็หลักๆหมื่นๆพู้นแหละ
รับเถอะ
คาดไว้ในใจว่าสิเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์ ไก่ตี ว่าสิเอามาพัฒนาไก่ให้มันเก่งๆซื้อมาจากประเทศไทยพู้นแหละพี่น้องไก่ชนก็ สายเลือดสามเอี่ยว ซื้อมาก็เก่งตีเก่งขนาด มันมาตายปาก็เลยมันบ่เป็นดังที่คิดไว้ มันบ่เป็นดังที่คิดไว้ฝันไว้พี่น้อง ก็เลยคิดฮอดไก่ <laughs> ก็เลยเศร้าโศกไข้นำ <laughs> คิดหลายปวดหัว บ่ได้ดังใจคิดพี่น้องเอ้ยก็เลยไข้ บ่สบายซะเมื่อย แถมเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกก็ตากแดดแหน่แดดมันร้อนแหน่ช่วงนี้ปวดหัว แดดก็แดดโพดแดดเหลือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังรู้สึก วิงๆอยู่ครับมาพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว
ไปกลับป่าไป ไปดิพี่น้องหน้าไม่ได้แต่เออ มันจะเจ็ดโมงพี่น้อง
มาเช้าแท้
แมน
ถ้าละอัดอัดไหมเออถ่ายเว้าไหม
ฮะ สบายดีสบายดี
<laughs> เมียน้อยเมียใหญ่พี่น้องนะไอ้ดำหน้าเฮี้ยงกันเลย โอ้น้ำลงบ่ทันก็คาดเลยเนาะ แน่นอนแน่นอน
ครับครับ
ดำหน้าก็อยากซ่าแน่แล้วพี่น้องเอ้ย ผมมีกำลังใจผัวบ่เลือกผัวเรื่องแม่ใหญ่
<laughs>
รอนะ
เราน้อยใจว่าเพลงบ่เพลงอัน เพลงไทยเด้ เราก็เลยแบบ
บายดี
อืมดัง
มันเสียงคอย ห้องเอา
ตีจวกซะ ไม่ได้กับปาก
เอาจนไอเอฟซีตื่นเหรอ
สบายดีพี่น้องวะเอาดังๆเลย
ไอ้ว่าวว่าวน่ะสั่นเลยไม่ได้ยิน
แม่นอยู่มือนะ
เนาะเอาดังๆนะพี่น้องเนาะ
ไอ้ว่าวเขาว่าวแห้งๆน่ะ
มือนะ
เย็น
ไม่ได้ยินเลย
มือนะคอยเข้าฟังนะคอยเข้าติดตามนะบ่ได้ยินเสียง
เป็นน้ำโทรศัพท์เฮา
ก็เร่งเสียงขึ้นที่
อืม
เสียงว่าค่อยๆนี่
มันหมดพี่น้องเอ้ยดำนาจะต้องลา
ว่าดังๆแน่
ดำนากับพี่น้องดำนาเด้อ
เดี๋ยวมือหนาสิลาก เอ็ม พี สาม ใส่ไม้มาเนาะ
อืม ดำนาพี่น้องเอ้ย มากับหมดนะ
อู้มาเห็นหน้าเมียทั้งสองคักนี้พี่น้อง
ใช่ครับบอกบอกบอกเลิกแล้วพี่น้อง
ออกกลางเลยที่แหละ ออกกลางเลยที่แหละ
บอนี่แหละ เดี๋ยวไข่สิไปติด สาวจอย
เออได้หมดแล้ว
ถ้าจอยหลับคนเดียวก็ได้ เมียน้อยบ่หลับไข่
หักเศร้าเลยแหละเบิ่งพุ่น
ไป ไปว่าไปบอกแล้วนะไปนั่นแหละดำนา
ไป
เริ่มไว้ ไปไปเพื่อน เริ่มไว้
ตีไก่กับบสนะ ยิงกันหาปัญหาไม่ได้จ่อยเลย
อืม
<laughs> มันหักแพ้เขา สั้นได้เงินแล้ว
เต็ม เต็ม
รถเดียวก็ใส่รถเด้อพี่น้องบ่แม่นหน้าเฮาดอก
ได้แต่ยามันบ่
อย่าได้
ไม่ไม่ครับไม่ได้ดำหรอกเนาะ
เอ
มันบ่มีหน้า
อ
เบื่อเด้
หน้าไม่ครับไม่ได้ดำมันบ่มีหน้าของมันนี่นะ
มีแต่หน้าพ่อเฒ่านี่โอ้หน้า
ไม่ได้ได้ก็เห็นแล้วเด้อบ่แม่นหน้าไม่เฮาเด้อ
เอา หน้าแม่คือกันแม่เฒ่า
สองสาม
ผมว่าอย่างนี้
หลาย หน้าส่งบ้านดูแลกันเนาะ เดียวตัวแบบ
เออ
เบื่อ ได้ เบิ่งยาม เบิ่งยาม ยามนี่นะยามมันน้ำเต็มไห่เต็มหน้าเลย
บ่ได้ดำหน้าก็ดีคือกันให้พ่อเฒ่าได้ดำผู้เดียวนี่แหละจะสิได้มาขอข้าวกิน ผู้ใดรับจ้างเอาเงิน บ่ได้ข้าวกินดอก
ว่าเขาเสียหัวหน้าเลี้ยง
เฮาดำบ่ได้เอาเงินได้มาขอกินได้บัดนี้ข้าวนี่
ยังค่ะ
ฮะ ไม่ใช่สูบสอง ลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้ามีเบิด แจ๋ว
เอ้ พี่ตักกินอยู่กับติ๊กนะแม่เป็นนี่พี่ลูก รับแล้วน้องนะ ฮะ พี่จอบอยู่กับติ๊กพี่ พี่นะพี่พี่มือในตานั่น
เออเออ
เห็นอยู่บ่ มันเห็ดยังมันคือยังบ่นอนบักอันนั้นนะ
สุกยังจอยมาข้อนะ เห็นประเทศเราไปกินที่คุยสุกมาแล้ว
โอ้ ย ไว้จังหน่อยมันจังนอน
สุกหรือเปล่า
ปากเด่นปะไปปะไปได้
ลอย ลอยขึ้นมาพี่ลอย ลอย ลอยกับบ่ลอย มาลงมาดำหน้านี่ ลอย ลงมาดำหน้านี่
ยังอยากลงแหะเป็นยังคืออันน่ะบอกจะเกลือเลยเอาออกไหม ยังอยากลง
แม่นเบิดสองเบิดสามแล้ว สามคนนี้ เป็นผู้ชาย น้ำผู้หญิง
แม่เท้า
บ่น้ำ
บ่น้ำแหละ
แม่เท้า
ยาเลย
เท้าทอน
เออ
เจ้าหน้าที่เลยนะ
สิบสี่
ที่เลย
อืม
ไว้เลยวะ
ปิดบ่ ปิดบ่
เออสิปิด เดี๋ยวเดี๋ยว บ่าวดาวว่าเพิ่นเมื่อยแห้งเพิ่นว่าสระน้ำเพิ่นว่า เมื่อยกว่าเมื่อยกว่าฮอดไถไร่ไถนาเพิ่นว่า <laughs>
โอ้ย เหนื่อยแห้งขนาด ตาหน้ามันโคตรโคตร
สระน้ำไอ้ตัวได้เมื่อยกับสระปลา
ต่อไปยังมีหวังอัน มีรุดตาหน้าหนู
<laughs> เอ
โอ้ยฝนบ่มาให้ได้ได
อ เออ
ยังกูจัดให้น้องใต้กูน่ะ
มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันสิได้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันนี่เด้อพี่น้อง จึงได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้อัปเดต ป่วย บ่าวกัปตันไข้บ่สบายเนาะบ่ได้บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาอาปาลุง จึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวกัปตันเนี่ยเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดี